สนับสนุนโดย
ครีม เก้าหนึ่ง อี ส้นเท้าแตก ขาลาย ท้องลาย ใช้ครีม เก้าหนึ่ง อี
ได้ฤกษ์ปล่อยซิงเกิลใหม่แล้วค่ะสำหรับใครที่รอฟังน้ำเสียงเพราะๆของหนุ่มเสียงดีคนนี้สิทธิพรสุนทรพจน์หลังจากห่างหายจากการปล่อยซิงเกิลไปพักใหญ่รอบนี้จะมาในเพลงอะไรไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลย
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดชื่อเพลงสัญญาฮักแคมของสัญญาฮักแคมของก็คือถ้าเป็นไทยก็คือสัญญารักริมโขงเป็นภาษา ทางสปก็จะเป็นแคมของแคมของแต่สมัยก่อนจริงๆแล้วภาคอีสานก็จะจะเรียกริมว่าแคมเหมือนกันนะเพลงนี้ก็จะพูดถึงความรักของหนุ่มสาวแล้วก็การจากลามนต์เสน่ห์ของเพลงลูกทุ่ง ซึ่งเป็นลูกทุ่งอีสานสไตล์ของสิทธิพร สุนทรพจน์ก็คงจะแบบนี้พูดถึงความรักความผิดหวังความพลัดพราก จากคนที่รักประมาณนี้
เพลงนี้กับซิงเกิลก่อนหน้าเนี้ยห่างกันนานไหมพี่
โอ้ห่างมากถ้าพูดถึงว่าความห่างนี่ห่างห่างกันนานมากๆเลยซอยสนับสนุนกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ก็งานเพลงแบบฉบับของสิทธิพร สุนทรพจน์นะครับที่แฟนๆเพลงเรียกร้องก็ จากนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มทยอยทยอย อัปโหลดผลงานเพลงใหม่ล่าสุดนะครับลงให้พี่น้องฟังกันเรื่อยๆอาจจะเป็น เดือนละ หนึ่งเพลงหรือว่าจะเป็นสามเดือนหนึ่งเพลง จุด ดูโอกาสดูช่วงจังหวะเวลาฝากไว้ด้วยนะครับตอนนี้เพลงสัญญารักแคมของนะครับตอนนี้อัปโหลดลงทางช่อง YouTube สิทธิพร Channel แล้วนะครับฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe นะครับช่องไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับศิลปินในสังกัดก็มีเอกพนมไพรนะครับเจ้าของเพลง หนุ่มพนมไพรแล้วก็น้องน้อยหนาวรารินนะครับเจ้าของเพลงเอาเมียมาอ้างนะครับก็ฝากไปด้วยทางช่อง YouTube สิทธิพร Channel นะครับให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ
ใครที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งสไตล์หนุ่มสิทธิพรแล้วก็บอกเลยว่าไม่ผิดหวังค่ะอย่าลืมไปหาชมหาฟังกันนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่งติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย